ที่หลาย ๆ คนบอกว่าตรงนี้เป็นอาณาจักรขอมโบราณ ตรงนี้น่าจะเป็นเป็นเมืองไหมครับ เพราะว่ามีการพบศิลาแลง บอกว่าบางจุดเป็นโบสถ์น่าจะเป็นเมืองขอมเก่า
ก็น่าจะคิดว่าใช่หรือยังไงนะวะ
อืม อืม
ดูจากลักษณะของหินเนาะที่เขาตัดมาเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
คล้ายๆกับหลายที่
อืม
ที่เขามีเนาะ
ครับ
อย่างปราสาทปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทปราสาทหินพิมายอย่างนี้นะมันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เหมือนขนาดนั้นแต่ตอนนี้มันไม่เจอเพราะดิน
ดินมันทับถมไปแล้ว
พื้นที่ทับถมขึ้นมา
อืม จริงๆ ถ้าถ้าย้อนกลับไปหลาย ๆ ปีก่อนนี่ก็คือเห็นเป็น
ครับ
มากกว่านี้นะครับ ไม่ไม่ได้เหมือนตอนนี้
คำว่าคำว่าเป็นโบสถ์มันมันเคยเห็นเป็นใบเขาเรียกว่าอะไรใบ
ใบพระสีมา
เสมา
เสมา
โอ้โหตอนนี้
เหมือนกับของ
ยังเห็นอยู่ไหมครับ
ไปหมดแล้ว
โดนดินทับ